อ๋อต้นทองอุไรสูง ดอกสีเหลืองสวยมากเลยนะคะ คุณครูเห็นหน้าบ้านหลังนี้นะคะ รู้สึกประทับใจค่ะในความชุ่มชื่นร่มเย็นนะคะ เขาทำหน้าบ้านของเขา อือหือมีกลิ่นหอมอ่อนๆของทองอุไรด้วยค่ะ เขาทำหน้าบ้านของเขาให้มีความรู้สึกสดชื่นค่ะ พอเห็นแล้วก็รู้สึกสดชื่นเลยนะคะ ดูสิคะต้นตะบองเพชร อือหือต้นโป๊ยเซียนค่ะ แล้วก็แบบมีความ โอ้โห อันนี้โป๊ยเซียนสีชมพูนี้แบบแทบจะไม่เคยเห็นเลยนะคะ สีชมพูอ่อนๆนะคะ เนี่ยสวยมากเลยค่ะ เนาะชมพูอ่อนนะคะโป๊ยเซียน แล้วก็ความชุ่มฉ่ำของเศรษฐีเรือนนอกเนาะ โอ้ไม่ใช่ เตยเตยค่ะ ต้นเตย เตยลายค่ะ ดูสิคะ ดินเนี่ยชุ่มนะคะ แสดงถึงความแบบ เจ้าของอ่ะเขาดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ ดูสิคะ อ่ะดูต้นนี้ต้นนี้นะคะ ดูที่กระถางเถอะชุ่มชื่น แล้วก็มีใบคล้ายๆใบผักแว่นเนาะ ใบผักแว่นเล็กๆนะคะ เนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ เนี่ยที่โคนต้นทุกต้นมีความชุ่มชื้น ดูสิคะมีต้นผักแว่นเล็กๆกระจุมกระจิ๋มนะคะ มีต้นผักแว่น อืม อันนี้กุหลาบหินนะคะ อันนี้คือกุหลาบหิน สวยมากเลย เขาทำบ้านของเขาให้แบบ สวยค่ะ อ๋อ อ๋อ อันนี้คือต้น ต้นจริงหรือต้นปลอมเนี่ย ต้นจริง ต้นจริงค่ะ ต้นจริง ต้นจริง ไม่ว่าต้นปลอมนะคะ ต้นจริง ต้นจริงค่ะ ของจริงค่ะ ของจริงไม่ว่าของปลอม อืม อันนี้ใบอะไรคะเนี่ย โอ้โห แบบ มั่นคง เขียวใบใหญ่นะ เนี่ยดูมีความ ก็คือดูแล้วมีความ ชุ่มชื่นนะคะ ดูแล้วมีความชุ่มชื่น ดูเจ้าของบ้าน ฉลองคับตา ชุ่มชื่นค่ะ สวยชุ่มชื่น นะ ทำหน้าบ้านให้ชุ่มชื่นค่ะ โอเค